แค่ลูกคนเดียวทำไมแม่เลี้ยงไม่ได้อะกับคนอื่นเนี่ยแม่ช่วยจังเลยนะ
แต่แกเล่นผลาญเงินแบบนี้มีกี่แสนมันก็ไม่พอ
แม่ไม่ใช่หรอที่ให้เงินคนอื่นเขาไปทั่ว ถ้าฉันกินฟรีไม่ได้เลยไงมื้อละแค่ไม่กี่บาทอะทีแม่ฉันให้เงินแกเป็นแสนๆฉันยังไม่เคยว่าเลย
แล้วก็เลิกเอาสิ่งที่แม่แกทำอ่ะมาทวงบุญคุณคนอื่นสักทีแกไม่อายเหรอ
ก็ให้คนที่แม่ไปช่วยเหลือมาดูแลสิเป็นแม่พระไม่ใช่หรอมีลูกทั้งหมู่บ้านแล้วมั้ง
เป็นไงบ้างไอ้
เรียบร้อยดีครับป้า
ป้าโอนเงินให้ไอ้แล้วนะ
ป้าครับ นี่มันมากเกินไป ค่าหลอดไฟแค่ร้อยเดียวเอง
เอาไปเถอะจ้ายายนกแม่เธอป่วยอยู่ไม่ใช่หรอไอ้ต้องดูแลแม่อีก
ขอบคุณนะครับป้า ที่ช่วยเหลือแม่กับผมมาตลอดเลยอะ
ไอ้เป็นเด็กกตัญญูป้าสนับสนุนจ้ะลูก
งั้นผมกลับก่อนนะครับป้า สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีนก
นี่แม่ไปช่วยอะไรมานักหนาให้พิเศษมันไปอีกแล้วล่ะสิ
มีปัญหากับน้ำใจฉันจริงๆเลยไอ้ลูกคนนี้ แล้วนี่ไปทะเลาะใครมาล่ะหน้าบูดเชียว
จะใครอ่ะก็ที่ทำงานไงคราวนี้ตัวใหญ่เลยนะแม่ แม่หนูไม่อยากทำงานแล้วว่า
นี่แกจะเปลี่ยนงานอีกแล้วหรือไงอยู่ที่ไหนแกก็ทะเลาะกับเขาไปหมด
เปลี่ยนงานอะไรล่ะแม่ก็บอกอยู่ว่าไม่อยากทำงานแล้วทำไมแม่ต้องให้หนูไปทำงานด้วยอ่ะบ้านเราก็มีตังค์
ลำพังค่าเช่าแผงอ่ะมันก็พอใช้อยู่หรอกแต่แกเล่นผลาญเงินแบบนี้มีกี่แสนมันก็ไม่พอ
ใครกันแน่ที่ใช้เงินเป็นว่าเล่นแม่ไม่ใช่หรอที่ให้เงินคนอื่นเขาไปทั่ว
ฉันให้เงินเขาไปสร้างอาชีพไหมบางคนเขาก็คืนส่วนแกก็ต้องรู้จักใช้เงินในส่วนของแกบ้างถ้าวันไหนฉันตายขึ้นมาแกคงขายตลาดฉันทิ้ง ใช้เงินแบบนี้
ไม่รู้อ่ะหนูไม่อยากทำงานแล้วหนูขี้เกียจทำไปก็ไม่ก้าวหน้า
แกไม่พยายามเองมากกว่าแกดูหมวยสิเป็นรุ่นน้องแกทั้งสองปีแต่ตอนนี้ได้เป็นผู้จัดการแล้ว
ถ้ามันเก่งขนาดนั้นทำไมแม่มันยังต้องมายืมเงินเราอยู่เลยอ่ะ ตายยากจริงๆเลยนะพูดถึงก็มาเลย
หนูเอาเงินที่แม่ยืมไปมาคืนค่ะป้า
ป้าบอกแล้วไงว่าไม่ต้องป้าเอ็นดูหมวยเหมือนลูกเหมือนหลานนะ
ขอบคุณมากนะคะป้าหน่องที่ช่วยเหลือหนูกับแม่มาตลอด
แล้วหมวยเป็นยังไงบ้างล่ะลูกได้ข่าวว่าทำงานไม่นานก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการละเก่งนะเราเนี่ย
ขอบคุณค่ะป้า
แล้วแม่ล่ะสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
หรอว่าจะไปเยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย ฝีมือทำกับข้าวของนิวเยียร์ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะลูก
ขอบคุณนะคะป้าที่อุดหนุนหนูตลอดเลย
คิดเงินเลยนะทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเลยค่ะป้าที่ผ่านมาป้ากับน้องนุกก็ช่วยหนูตลอด
ไม่ได้ไม่ได้ต้องคิดสิคนทำมาหากินเวลาเดือดร้อนป้าพร้อมช่วยเหลือเสมอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้าถือว่าเป็นการเลี้ยงส่งร้านนี้ร้านนี้จะปิดกิจการแล้วอะค่ะ หนูสู้ไม่ไหวแล้วภาระมันเยอะมากเลยอะค่ะนี่ก็เพิ่งใช้เงินก้อนสุดท้ายจ่ายค่าเลิกจ้างพนักงานไป
แย่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก แล้วนี่เราจะเอายังไงต่อ
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะป้าตอนนี้หนูเคว้งไปหมดเลย
ขาดเหลือเท่าไหร่บอกป้าได้นะป้าไม่อยากให้เราปิดร้านเลย
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อย่าเลยค่ะป้าหนูเกรงใจป้าค่ะป้าช่วยหนูมาเยอะแล้ว
เอานะ นิวเยียร์ก็เหมือนหลานป้าเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วและอีกอย่างเราไม่อยากทำร้านนี้ต่อหรอ
หนูไม่อยากให้เป็นแบบนี้หรอกค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว
เอางี้แสนหนึ่งพอไหมแล้วก็ทยอยคืนป้าป้าไม่คิดดอก
จะดีเหรอคะป้าหน่อง
เอานะลูกรับไว้เถอะป้าขอแค่ดอกเบี้ยเป็นร้านนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่ก็พอ ขอบใจนะลูกที่มาส่งป้าเออแล้วแม่เราเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับ เดี๋ยววันพระหน้าแม่ไอ้ก็ไปทำบุญกับป้าหน่องได้แล้ว เห็นเขาบ่นอยากทำบุญให้ป้าพาด้วย
พาก็จากเราไปไวเนอะสงสารก็แต่หมวยต้องอยู่คนเดียวเลย
ก็นั่นแหละครับ โรคร้ายคิดจะมาก็มา ป้าเองก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับงั้นวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ
โชคดีนะ
ครับ
อ้าวไหนว่าไปสัมภาษณ์งานไงทำไมกลับมาเร็วล่ะ
ไปแค่ที่เดียวอ่ะหนูร้อนก็เลยแคนเซิลส่วนอีกที่หนึ่งอ่ะหนูไปบ่าย
แล้วที่แรกที่ไปสมัครอะได้หรือเปล่า
หนูไม่เอาอ่ะมันทำงานวันเสาร์
แล้วนี่ก็จะไม่ได้งานอีกแล้วสินี่นุกตกงานมาเป็นปีแล้วนะลูก
ทำไมอ่ะบ้านเราก็ออกจะมีเงินหนูไม่เห็นต้องทำงานตลอดไปก็ได้นะแม่
คิดแบบนี้ไม่ได้นะลูกเงินทองมันมีวันหมดถ้าเราไม่หามาเพิ่มบ้าง
ค่าแผงเราก็มีให้เก็บแม่จะกลัวทำไม
ค่าแผงเหรอ ฉันขายแผงไปแล้วล่ะขี้เกียจมาตามเก็บเป็นรายเดือนเอาเงินก้อนมาใช้ดีกว่า ก็แกไม่เคยไปช่วยฉันทำงานเลยร่างกายฉันก็ไม่ไหวแล้วขายเอาเงินมาสำรองไว้ใช้ดีกว่าเผื่อวันหน้าเปิดร้านให้แกด้วย
นี่แม่ทำอะไรอ่ะทำไมแม่ไม่ปรึกษานุกเลยอ่ะนุกไม่อยากทำงาน
ไม่ทำก็ไม่มีกินแกนี่ทำอะไรไม่ทนสักอย่างฉันช่วยแกไม่ไหวแล้วนะนุก
แค่ลูกคนเดียวทำไมแม่เลี้ยงไม่ได้อ่ะกับคนอื่นเนี่ยแม่ช่วยจังเลยนะแล้วคนอื่นมาช่วยอะไรเราบ้าง
ทำไมเขาจะไม่ช่วยแกนั่นแหละไม่เคยโผล่หัวขึ้นมาดูอะไรเลยอย่าคิดว่ามีเงินแล้วจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะถ้าวันไหนไม่มีแม่ขึ้นมาแล้วนุกจะทำยังไงหรือวันไหนที่แม่ป่วยแล้วนุกจะดูแลแม่ได้ไหม
ก็ให้คนที่แม่ไปช่วยเหลือมาดูแลสิเป็นแม่พระไม่ใช่หรอมีลูกทั้งหมู่บ้านแล้วมั้ง
หนูกับหมวยมาเยี่ยมอะค่ะป้าหน่อง หายไวๆนะคะ
มีรังนกวางไว้อยู่บนโต๊ะนะคะ ป้าทานเยอะๆนะ
ขอบใจนะลูกที่มาเยี่ยมป้า ป้าเองก็ไม่รู้จะหายเมื่อไหร่
หายเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะมาเยี่ยมป้าบ่อยๆนะคะ
พี่นุกยาป้าหน่องอยู่ไหนหรอ หนูหาไม่เจออะ
น่าจะหล่นอยู่ใต้เตียงมั้ง เมื่อเช้าเพิ่งป้อนไปเองอะ หมวย มานี่หน่อยสิ มีอะไรจะคุยด้วยอะ ได้ข่าวว่าตอนนี้แกเป็นผู้จัดการใหญ่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ พี่นุกมีอะไรหรือเปล่าคะ
ที่แกได้เรียนจบสูงๆ จบออกมามีหน้าที่การงานที่มั่นคงแบบนี้เพราะแม่ฉันเป็นคนช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเพราะป้าหน่องมีบุญคุณกับหนู หนูไม่เคยลืมเลย
ตอนนี้แม่ฉันป่วย เงินค่ารักษาก็หมดไปตั้งเยอะ ฉันว่าฉันคงต้องหางานทำแล้วแหละ ฉันได้งานใหม่แล้วนะแก อืม งานสบายมาก เอาไว้นะเจอกันนะ อืม แค่นี้แหละ อาหารที่สั่งกลับบ้านได้หรือยังคะ
ได้แล้วจ้ะ พี่ทำเมนูโปรดของป้าหน่องอะไปรายการนึง พี่ไม่คิดตังค์
แล้วที่เหลือพี่จะคิดเงินเหรอ
แต่นุกเอากลับบ้านตั้งหลายอย่างเลยนะ งั้นพี่ขอไม่คิดที่ทานที่นี่แล้วกัน
ก็อาหารทั้งหมดเนี่ย หนูก็สั่งไปกินกับแม่ไง
ก็ได้จ้ะ งั้นมื้อนี้พี่ไม่คิดตังค์เนาะ
ส่งมาสิ
แม่ผมทำกับข้าวมาให้ป้าด้วย ผมเก็บไว้ให้ในครัวนะครับ
ขอบใจมากนะลูก แล้วก็ฝากขอบคุณแม่เราด้วยนะ
แม่บอกว่าพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมป้าด้วยนะครับ
ดีเลย ช่วงนี้ป้าออกไปไหนก็ลำบาก แม่มาป้าจะได้ไม่เหงา นุกก็ไปทำงาน ป้าก็อยู่คนเดียว
ป้าอยู่คนเดียวก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ส่วนไฟในห้องน้ำอ่ะผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบใจมากนะลูก ไอรีบกลับบ้านเถอะเย็นแล้ว
ครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
สวัสดีจ้ะลูก
สวัสดีครับ
นุก นี่แกไปขอเงินไอซ์มาเหรอ
แม่แอบดูหนูหรือไง
แกไปพูดอะไร ไปขอเงินเขาหรือไง
ทำไมอ่ะ ก็ช่วงนี้หนูหมุนเงินไม่ทัน กว่าเงินเดือนจะออกก็อีกตั้งนาน
แกไม่มีวินัยเอง ใช้เงินไม่เคยระวัง จะไปขอเงินคนอื่นง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
แม่ก็เคยช่วยพวกมันมาไว้ตั้งเยอะนี่ หนูจะเอาคืนบ้างจะเป็นไร
ถ้าแกนับแบบนี้ไม่มีใครติดค้างฉันแล้ว ทุกคนเอาเงินมาคืน แล้วก็ผลัดกันหมุนเวียนมาดูแลฉันตลอด
แล้วยังไง พวกมันก็ต้องทำอยู่แล้วไหม แม่ช่วยพวกมันไปตั้งเท่าไหร่
แกจะไปทวงบุญคุณเขาพร่ำเพรื่อแบบนี้ไม่ได้นะนุก
จะไม่ได้ได้ยังไง หนูได้ทั้งงาน ได้ทั้งเงิน แล้วก็ได้กินฟรีด้วยนะ ดีจะตาย
ฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นแบบนี้นะนุก แกต้องรู้จักให้คนอื่นก่อน ไม่ใช่ไปขอเขาอย่างเดียว
หนูไม่สน หนูรู้แค่ว่าเขายินดีให้ แล้วหนูก็เต็มใจที่จะรับ
แน่ใจเหรอว่าเต็มใจ แกเอาสิทธิ์ฉันไปอ้าง แกคิดว่ามันควรไหม
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ คนพวกนั้นมันก็ต้องช่วยสิ เพราะหนูเป็นลูกแม่ไง เอาปูผัดผงกะหรี่ แซลมอนย่าง แล้วก็
นุก นุกกินคนเดียวสั่งอะไรตั้งเยอะแยะ
ทำไมอ่ะ ก็หนูอยากกิน แค่เนี้ยพี่ทำให้ไม่ได้หรอ
พี่ทำให้ได้ แต่นุกต้องจ่ายเงินนะ เล่นกินฟรีแบบนี้ทุกวันน่ะ พี่ไม่ไหวหรอก
ทำไม ถ้าฉันกินฟรีไม่ได้เลยไง มื้อละแค่ไม่กี่บาทอะทีแม่ฉันให้เงินแกเป็นแสนๆ ฉันยังไม่เคยว่าเลย
แกจะพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ เพราะฉันก็คืนเงินป้าหน่องไปหมดแล้ว แล้วที่ผ่านมาฉันก็ดูแลป้าหน่องอ่ะดีกว่าแกซะอีก
นี่แกด่าฉันเหรอ แกมันเนรคุณ
เนรคุณ เนรคุณแกเนี่ยเหรอ แกเคยให้เงินฉันใช้ป่ะ แรกๆฉันก็พอทนนะ แต่พอหลังๆแกก็เสียนิสัย
เงินแม่ฉัน มันก็เหมือนเงินฉันนั่นแหละ ถ้าไม่มีแม่ฉันในวันนั้นนะ ร้านแกจะมีวันนี้ไหม
ใช่ ป้าหน่องทำให้ฉันมีวันนี้ ไม่ใช่แก แกไม่เคยให้อะไรคนอื่นสักอย่าง แม้ออกความเคารพแกยังไม่มีเลย แล้วก็เลิกเอาสิ่งที่แม่แกทำอ่ะ มาทวงบุญคุณคนอื่นสักที แกไม่อายเหรอ
เออ ฉันไม่กินก็ได้ แกคอยดูเถอะ แกเนรคุณแบบเนี้ย ร้านแกเจ๊งแน่
ก่อนจะว่าใครอ่ะ ดูแลแม่ตัวเองให้ดีก่อน นางเด็กสันดานเสีย
พี่นุกงานที่สั่งไปเสร็จหรือยัง
อืม
พี่วางมือถือก่อนได้ไหม นี่เรากำลังทำงานอยู่นะ เพื่อนร่วมงานหลายคนบอกว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หนูว่าเราต้องคุยกันเรื่องนี้นะ
แล้วจะทำไมอ่ะ แกจะไล่ฉันออกเหรอ ถ้าแกไล่ฉันออก แล้วฉันไม่มีงานทำ ฉันจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงแม่ แกไม่สงสารแม่ฉันเหรอ แม่ฉันมีบุญคุณกับแกนะ ถ้าไม่มีแม่ฉัน แกก็คง
ที่นี่มันที่ทำงานนะ
ไม่ใช่สถานที่ทดแทนบุญคุณ แม่เธอไม่ได้จ่ายค่าจ้างให้บริษัทฉัน หมวย เธอรับพนักงานคนนี้เข้ามาทำงานสุ่มสี่สุ่มห้าเพียงเพราะว่าแม่เขามีบุญคุณกับเธองั้นเหรอ ฉันรู้ว่าตำแหน่งเธอใหญ่ถึงขนาดที่จะเอาใครเข้ามาทำงานก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะให้เธอเลือกว่าเธอจะไล่เขาออก หรือจะให้ฉันไล่เธอออก
ถูกไล่ออกเงินชดเชยก็ไม่ได้ ทำยังไงดีอ่ะ ยายหมวยยายเนรคุณเอ้ย
อ้าวนุกเลิกงานแล้วเหรอ
นุก
ไอ้
ป้า งั้นหนูกลับก่อนนะคะ อย่าลืมกินข้าวกินยานะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันขอแกแค่เนี้ยไม่ได้เหรอ
ไอ้ไม่มีให้หรอกนุกคราวก่อนนุกก็ของไอ้ไปสามพัน ตอนนี้ไอ้ก็ไม่เหลือเงินจะกินข้าวแล้ว
แต่ตอนนี้ฉันจำเป็นต้องใช้เงิน
ยังไม่เลิกขอเงินไอ้อีกเหรอนุก
ทำไมอะแม่ ก็ตอนนี้เราลำบาก เราจะขอคนที่เราเคยช่วยไว้ไม่ได้เหรอ
ป้าหน่องครับ ที่ผ่านมาผมก็ช่วยเต็มที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีจริงๆ
นุกทำไมเป็นคนแบบนี้แม่บอกแล้วไงว่าอย่าไปทวงบุญคุณใคร
ก็ตอนนี้เราไม่มี ไอ้พวกที่เคยเอาของเราไปมันก็ต้องคืนเราไหมอะทำไมแม่ต้องเข้าข้างมันด้วย
ที่ผ่านมามันยังไม่พออีกเหรอนุกแกจะเรียกร้องไปถึงไหนแกไม่อายเหรอ
ทำไมหนูต้องอาย พวกมันต่างหากที่ต้องอาย แม่ให้อนาคตมันไปเท่าไหร่ หนูจะเรียกร้องจากมันแค่เนี้ยทำไมแม่ถึงไม่เข้าใจอ่ะ
นุกฉันดูแลแกเต็มที่แต่แกไม่เคยพยายามด้วยตัวเองเลย แกจะมาโทษว่าฉันให้คนอื่นมากกว่าแกได้ยังไงในเมื่อแกไม่เคยรักษาอะไรเลย
มันผิดมากเหรอ ที่หนูจะทวงบุญคุณพวกมันอ่ะ แม่ไม่อยากได้คืน แต่หนูอยากได้คืน
พอได้แล้วนุก
ปล่อยหนู
นุกพอก่อนอาการป้าหน่องดูไม่ดีเลย
ไม่ ฉันจะพูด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 แล้วเอาคืนจากแกทุกอย่างเลย
ป้า แกพอได้แล้วนุกดูแม่ของแกก่อน
ไม่มีคำขอบคุณสักคำ ทั้งๆที่เราก็จัดงานศพให้แม่มาจนถึงวันเผา รอแต่จะรับซองอย่างเดียวเลย
จะไปเอาอะไรกับมันล่ะคนแบบนั้นมันคิดไม่ได้หรอก
จากนี้หนูก็คงทำบุญให้ป้าหน่องก็พอ จะไม่ช่วยเหลืออะไรพี่นุกอีก
ใช่ คนแบบนั้นน่ะไม่น่าช่วยหรอกนี่ฉันยังโกรธอยู่เลยนะที่พูดใส่ป้าหน่องแบบนั้นน่ะจนแกช็อกไปต่อหน้าต่อตา
ป้าหน่องแกคงหมดเวรหมดกรรมแล้วแหละ อย่าคิดมากเลยไอ้
หนูได้ยินมาว่าพี่นุกขายบ้านหลังนี้แล้ว แล้วจะไปอยู่ไหนล่ะ
จะอยู่ไหนก็เรื่องของมันตอนนี้ป้าหน่องเขาก็ไม่อยู่แล้วแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันอีก
ต่อไปนี้หนูจะทำบุญให้ป้านะคะ หนูจะไม่มีวันลืมป้าเลย ป้ากลับเถอะ
ฉันไม่มีพวกแกฉันก็อยู่ได้ สมบัติฉันมีตั้งเยอะ
พี่นิวเยียร์ ได้ข่าวว่าพี่นุกตกอับจนต้องมาเร่ขายของเลยเหรอ
ใช่ แค่ปีเดียวเองอะไวมากเลยเนาะ สมบัติที่ได้มาตอนเนี้ยหมดเกลี้ยงเลย
ทำไมพี่นุกเป็นคนแบบนี้นะ ถ้าเป็นหนูได้เงินเยอะขนาดนั้นอะคงเอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีแล้ว
เงินมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก ก็ได้มาจากเงินค่าช่วยงานศพนั่นแหละ สมบัติที่ผ่านมานุกก็เอาไปถลุงหมดแล้ว
เสียดายเนาะ เราก็ให้โอกาสดีๆไปตั้งเยอะ พี่นุกไม่น่าไม่เห็นค่าเลย
คนเรานะ ต่อให้ครอบครัวจะดีขนาดไหน ถ้าทำตัวแบบนั้นก็ไม่มีวันเจริญหรอก